กราบเท้าพ่อแม่ทุกคนนะครับไม่ใช่ เอ่อวันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บอ่านการ์ตูนกับเว็บดูการ์ตูนออนไลน์นะครับ โอเค มันชื่อเว็บว่าบล็อก อะไรวะบล็อกอะไรวะเนี่ย นั่นแหละครับ แล้วผมจะมาในโซนแรกก็คือ อ่านการ์ตูนออนไลน์ นี่ห้าสิบตอนล่าสุดกับอัปเดตล่าสุดกับ อ่านการ์ตูนมากสุดแล้วก็เรียงตาม A ถึง Z อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เรื่องที่จบกับเรื่องที่ยังไม่จบนะครับ มีเรื่องอะไรเรื่อง นะครับ แล้วไซตามะก็มีนะครับอ่ะเขียนไปวันมันแมน แต่ผมเขียนไม่เป็นเขียนวันเดียว นี่เลยนี่ ไซตามะ อ้าวยังไม่จบอีก โอ้หกสิบเอ็ดตอนแล้ว แป๊บแป๊บแป๊บ ตอนแรกนิดหนึ่งเลย โอ้โห คนนั้นก็เยอะ อันแรกเลย เอาไปสิ โอเค นี่เออจะบอกให้นะ ตอนแรกอะพอคุณเลื่อนมามันจะเลื่อนไม่ได้ มันต้องกดหน้าต่อไป นะครับแต่ถ้าเกิดคุณนี่เกียจกดนี่เลย ตั้งค่าการอ่าน ให้อ่าน แบบนั้นให้กดตรงนี้ครับอ่านทุกหน้าปุ๊บกดตกลง รอครับ โอเคมันก็จะเลื่อนอ่านเอา รอก่อน เนี่ยมันก็จะเลื่อนอ่านได้เลย โอ้โห โอ้ เป้าตุง มันจะเราใส่ยาหรือเปล่า ไปแล้วก็อ่านกันเลย นี่ไงไซตามะ โอเคช่างมันครับ ไปดูโซนต่อไป อันนี้อย่าไปสนใจครับ แล้วก็ ดูการ์ตูนออนไลน์ เป็นแบบนี้นะครับก็จะมีเหมือนเดิม อันนี้ภาคไทยซับไทยอันนี้ยังไม่จบอนิเมะอนิเมะใหม่ที่ยังไม่จบ ดูมากสุด อันนี้ไม่รู้ครับ หาไป เรื่องที่ผมชอบดูที่สุดเหรอ ไหนวะ เอ่อ เอ่อ อันนี้ไม่เกี่ยวนะนี่มันซับไทย นี่ไงนี่ไง ผมชอบดูนี้ <laughs> อย่าคิดว่าผมเป็นผู้หญิงแล้วกันนะ มันชอบดูมันหนุกดี โอเค ไปแล้วมันจะรู้ให้เป็นตัวอย่างนั้นหนึ่งพักไทยแล้วกัน อะไรดีวะ อ่ะ อันนี้เลย ไททันไปพิภพไททัน รีแอคแท็ก แฮชแท็กรีแอคแท็กวะ ช่างมันละกัน แอคแท็กออนไททันไปพิภพไททัน หุ้นหมู่มันอยู่ในภาคภาคไทยหรือซับไทยแหละ แต่มันจบไปละ ตอนไหนดี ซูมมาแล้วนะ แปด ผมเปิดดูครับ รอ เพราะนี่มีสำรองจะเกิดไฟเสีย รอ เอาเฮ้ยอย่าค้างเสียถ่ายคลิปอยู่นะเว้ย เฮ้ย อืมกดไปเลย อันนี้ก็คือโฆษณา อย่ามาสนใจมัน รอไป รอแป๊บหนึ่ง
ในปี แปดร้อยห้าสิบ ไททันขนาดมหึมาได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง
โอเคกระตุกหน่อยนะครับเพราะผมถ่ายคลิปอยู่ อันก็จบแค่นี้กันนะครับ ไป บ๊ายบาย